katiechutima เก้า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 ค่ะ งั้นสะกดคนกิน สมมุติคนถือออกมากินตรงนี้ปุ๊บ อร่อยทันที
ใครบอกวะ คิดเองคิดเองหรือเปล่าอันเนี้ย
ขออนุญาตแค่เตรียมค่ะ
ได้ได้ค่ะ แบบชอบใส่สัตว์สัตว์อ่ะ แบบมันมีสัตว์เฮ้ยอันนี้อันนี้น่ารัก
เออเพราะว่ามาก็นี่ มีป้ายอยู่เลยมีป้ายอ่ะ
ใช่ใช่ยังไม่ได้ใส่
โอ้ ย
Oh my god
เพนกวิน ดีนะวันเนี้ย
แต่ไม่มีผู้ชาย
มันไม่ได้แบบช่วยเรื่องผู้ชายอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดอยากจะมีเสน่ห์ต้องใช้สามหก
อันนี้เริ่มแล้วนะ อุ๊ยแทบจะสำลักเริ่มแล้วเหรอคะ
ยังกินไม่หมดดีเลยอ่ะ
โชคดีเนี่ยเช็ดปากยังเช็ดปากยัง เราก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ รายการ Tart and Tan นะคะ
รายการขอดูหน่อย
เออช่อง Tart and Tan ค่ะ <laughs> วันนี้เรามาดูร้านดูร้านนิดนึง อยากเจอเจ้าของแล้วอะได้ข่าวเจ้าของมาแล้วอะ Hello เล่นใหญ่ตลอด
katiechutima เก้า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 ค่ะ
เมื่อกี้ทานไปเยอะมากข้าวต้มกุ้ยเนี่ยรสชาติเหมือนอาม่าทำให้เอาจริงร้านสวยขนาดเนี้ยอยากรู้ว่าบ้านเกดสวยขนาดไหน
ใกล้มากเลยนะคะจริงๆก็เดินออกจากตรงนี้ลัดลัดลัดแม่น้ำไปเดี๋ยวก็ถึงแล้วเดี๋ยวพาไป
นั้นเดี๋ยวขอไปดูของบ้านเกดนะคะตามไปค่ะ
งั้นสะกดคนกิน สมมุติคนถือออกมากินตรงนี้ปุ๊บ อร่อยทันที
ใครบอกวะ
คิดเองคิดเองหรือเปล่าอันเนี้ย
แล้วร้านสะกดว่าต้องกลับมาอีก
มันสะกด กลับมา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 เพราะเป็นเพื่อนเกด
เออกลับมา
แล้วแกยืนคุมตรงเนี้ยอร่อยไหม
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยอร่อยอร่อย
เจ๊พี
อ่ะค่ะขอบคุณค่ะ
กินยังไงเดี๋ยวเกดจะสอน
อ๋ออ๋อเออเออ
อ่าทุก
เปิดขึ้นมา
เอาเปิดขึ้นมา
ที่เปิดเวลากินต้องกินแบบกินอย่างเงี้ยให้เหมือนกับชาผ่านผ่านชีสขึ้นมา
อ๋อ
โอเค
โอเค
เชีย
เอ
ชนหน่อยค่ะชนหน่อยค่ะเออ
อชนหน่อยชนหน่อย กระดกกระดกเยอะๆหน่อยกระดกให้มันชาขึ้นมา กระดกให้ชาผ่านผ่านขึ้นมา
โอ้ยอร่อย
จริงป่ะ
ยังไงเช็ดปาก ไม่ได้อยู่ got milk
อ๋อ
ได้ไหมเฮ้ยเราเมายัง
ไม่อยู่ got milk กูก็เลย
เราเมายัง
สีหน้ากู
เข้าไปจะให้ตรวจ
พี่ test ก่อนนะโควิดอ่ะ เชิญ
แต่กินไปแล้ว
ทุกคนคะใครอยากจะล้างมือเชิญก่อน
ที่บ้านหรือโรงพยาบาล
อาบน้ำเปลี่ยนชุดฆ่าเชื้อ
อ๋อ น้ำยาล้างมือยี่ห้อนี้ค่ะ อ่านไม่ออกเลยค่ะ Hermes ค่ะ
ไหน
เออ สบู่ดี
เพราะคุณนัดล้างแล้วกลับบ้านไหม
Hermes เฮ้ยเข้ากับชุดเลยค่ะ
เอากลับบ้าน บ้านสวยมาก อยากรู้ว่าการแต่งคือสไตล์ไหน
คือเก๋เป็นคนชอบอะไรที่อยู่แล้วแบบเหมือนสบายตา คือชีวิตก็แบบเยอะแยะมากพอแล้วฉูดฉาดมากไปแล้วขอขอแบบอยากอยู่บ้านที่แบบมันดูเรียบเรียบ relax
เขามาอยากจะ relax
แต่ว่าชอบสีมากเพราะว่าสีมันทำให้ดูใช่
สบายตาเนาะ
ใช่
ห้องนี้จะเป็นห้องแขกเวลาสมมติว่ามีเพื่อนมาพักจะอยู่ห้องนี้เข้ามา
อ๋อ ชอบ ขออนุญาตขึ้นเตียงค่ะ
ได้ได้ค่ะ อันนี้เป็นห้องทำงาน
แมนแมนนิดนึงนะนะคะ
แต่สังเกตแล้วไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำใหม่มากเนี่ยฝุ่นไม่มีเลย
ไม่ห้องทำงานนี้ไม่ได้ทำแน่นอนอุ้ยอยากให้เห็นวิวค่ะ ทุกคนดูวิวตรงข้ามหน่อย
มี อุ้ยตรงนั้นก็มีตัว H
สวยมาก
มี H everywhere ค่ะ
เฮ้ยชอบมากเลยชอบสีแบบเนี้ย
เออ
ตรงนี้ตรงนี้จริงๆเป็นมุมที่เห็นอยู่บ่อยสุดชอบกินดักแด้กับมาม่าตรงเนี้ย
ดักแด้
ดักแด้หนอนทอดหนอนทอด
นอนดักแด้ทอด
หรือเปล่า บ้าคนใช้คนใช้อะไรนี่นี่มานี่ฮัลโหลนี่แต่งตัวแต่งตัวเป็นเจ้าของบ้านนะจ๊ะ
แต่ส่วนใหญ่เกดกินมาม่ากับกิมจิตรงเนี้ย
มาม่ากับกิมจิ
กับส้มตำ มาม่ากิมจิต้มยำแค่เนี้ยเพราะว่าเกดจริงๆเป็นคนไม่กินขนมหวานไม่กินของหวานไม่กินน้ำด้วยเกดกินแต่น้ำเปล่า
อ่ะแล้วแล้วทำไมอยู่ดีถึงทำร้านนี้ขึ้นมาอ่ะ
ก็ก็หุ้นส่วนชอบกิน
อ๋อ
ใช่ จริงเป็นคนไม่กินอะไรหวานเลยกินแต่เผ็ดอย่างเดียว
สั่งมาไม่ค่อยทำเอง
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่สั่งมาก็คือปิ้งย่างก็กินnicetomeatuแล้วก็ส่วนใหญ่อยู่บ้านอ่ะจะกินพวกแบบส้มตำมาม่าแค่นี้เก็บคนกินไม่กี่อย่างใช่ป่ะ
อ่า จริงกินอาหารถูกก็เลยรวย
ใช่ไม่ กินอาหารถูกจริงๆเกดใช้วันหนึ่งไม่เกินร้อยยี่สิบบาทมาม่าบางทีก็จากที่ร้านเออ
เออไม่ เอออีบอมละ ebombsandwich อะ
อีบอมหมอบางทีก็กินแต่ว่าเป็นคนไม่กินอาหารฝรั่งไง
แล้วใครเป็นคนคิดสูตรอีบอม
เกดเป็นคนทำคิดสูตรแต่แนทเป็นคนชิมถ้าเกิดเกดไม่ชอบกินอ่ะเกดก็จะ final ไม่ได้ไม่รู้ว่าคนทั่วไปใช่ให้คน
ต้องให้คนอื่น test ด้วย
แต่จริงๆเกดจบจบ
อื่น test
cooking มาจากเมืองนอกเปล่าจำ
ใช่เกดจบโท gastronomy แล้วก็จบเอ่อ
อืม
Doctor of Mixology จาก Harvard
นี่ซื้อดีกรีมานะ
เดี๋ยวก็มาตรวจสอบแล้ว
ออกกำลังกายหรือเปล่าอยากจะรู้
มากที่สุดเลยนะ คือเดินจากตรงเนี้ยไปร้านที่ไอคอนปกติขี้เกียจเดินเพราะว่าเดินไกลนิดนึงก็จะเรียกวินแล้วปกติขี้เกียจเดิน
เดินแล้วแหละ
แล้วงานอดิเรก
นอนเล่นกับหมาดู Netflix ชอบดูหนังฆาตกรรม
ว้าย
จะไม่ดูหนังอะไรที่มันแบบ
กุ๊กกิ๊กเนี่ยไม่ดูเออเออชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบไม่ชอบ ดูแล้วมันฉลาดขึ้นนะเราพอจะรู้นะว่าใครโรคจิตแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
โลกสี
เนี่ยเนี่ย
หนังฆาตกรรมแนะนำเลยเมื่อกี้ชอบดูเรื่องอะไร
เฮ้ย อะไรนะ How to Get Away with Murder เคยดูยังสนุกมากแล้วเกดก็ชอบดูพวกแบบคดีแบบ
ไปนี้
โอ เจ Simpson อะไรดูที่แบบคือพวกนี้จะฉลาด
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
พวก serial killer อะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นนะ เออซีเรียสจริงๆเกดอะเป็นเหมือนแม่โคนันเลยนะนี่นี่นี่ถ้ามีอะไรอะไม่รอดเกดเลยนะเกดรู้หมดแล้ว
ฉัน มองตาเจ้เรารู้ป่ะ
รู้เลยว่าเนี่ยไม่ปกติก็บอกแล้วว่า
รู้เลย
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ตอบเลยว่า เก้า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  มาจากไหนหมอไหน
เออ
โอเค เกดอะเป็นคนเชื่อเรื่องตัวเลขมาก เกดเป็นคนชอบเลขเก้ามาก เกดก็เลยคิดว่าต้องใส่เก้าแม่งเยอะแม่งจะเฮงเออเอออันนี้คิด
คิดเองอันนี้คิดเอง
คนจีนเราชอบเลขเก้า
เองก็เลยเป็นเคที่ชุติมาเก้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 าหกตัว
แล้วทำไมต้องหกตัว
หกหกสามหกสามบวกหกได้เก้า
โอ้โหย
โอ้กูตกเลข กูตกเลขไหม
เอาแต่ว่ามันต้องมีอย่างอื่นด้วย เพราะจริงๆแล้วทำร้านพวกเนี้ย
ที่ร้านเมื่อกี้ก็คือ
ต้องรู้
เกดใช้ซินแสมาดูทุกที่แบบทุกทุกสาขาแล้วก็ทุกจุด
อ่า
อย่างสมมติบางสาขาอย่างเงี้ยเกดจะมีหมูยิงคิวปิด อันนั้นคือแบบเหมือนแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับเป็นการจ่อไปแบบจิ้มให้ลูกค้าแบบเหมือนกลับเข้ามาหรืออะไรแบบนี้
อ่าย้ายมุมเหอะเบื่อมุมนี้แล้ว
โอเค
เบื่อ แต่ได้ข่าวบ้านเนี้ยเป็น second home ของเกดนะคะ ไม่ใช่บ้านหลักดังนั้นก็สิ่งที่ดูก็คือเป็นแค่สิ่งที่มีบางส่วนเนาะ
เอามาใช่ใช่เก็บมาอยู่อาทิตย์ละครั้งอะไรแบบเนี้ยค่ะโอเคอันนี้ก็เป็น
ใช่ มาแล้ว
โอ้เปิดมาก็ชาแนลเลยค่ะ
มาแล้ว มาแล้วสุดฉันอยากจะรู้ว่ายี่ห้ออะไรชอบที่สุด
จริงๆเกดชอบ thombrowne นะ เกดไม่มีแบรนด์อะไรที่แบบเหมือนแบบเป็นพิเศษอะไรแบบเนี้ยก็คือชอบอะไรก็ซื้ออย่างนั้นแต่เกด
เออ
อีสาน
แค่ใส่สีสันเกดไม่คนไม่ใส่สีทึมๆเลยแต่หลังๆมีการซื้อสีดำมากขึ้นเพราะ
อ่า มีสิ เออ
วันไหนเรียบร้อยเกดบางทีต้องไปเจอผู้ใหญ่อะไรแบบเนี้ยเกดก็จะพยายามพยายามปรับแบบแบบผู้ใหญ่ขึ้นอะไรแบบเนี้ย
อ่าฮะ พลิกในนี้หน่อย อันไหนที่ชอบที่สุดใส่บ่อยสุด
จริงๆเกดชอบใส่ตัวนี้นะแบบมันเรียบร้อย
thombrowne ของเกดนี่เป็นอันนี้เป็นยูนิเซ็กซ์ใช่ไหม
ใช่ เหมือนใส่ของผู้ชายไซส์เล็กอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ใส่ของผู้หญิงแล้วแต่แบบชอบใส่สัตว์ๆอ่ะ
อ่าเล็กสุด
อ๋
แบบมันมีสัตว์
เออ เพราะว่าเพราะว่าเกดเป็นคนรักสัตว์
อ
เกดก็จะชอบใส่สบายๆอะไรแบบเนี้ยวันไหนที่แบบต้องเข้าครัวก็แบบเหมือนสบายๆหน่อยแบบผ้าบางๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
วายชุดเข้ากลัวฉันนี่ก็เป็นชุดทะเลนะเธอ คืออยากจะหัวเราะเพราะว่าไอเสื้อเนี่ยนะตอนแรกนึกว่าธรรมดา แต่ว่ายี่ห้อคือ Hermes Hermes
มันแบบเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไว้ใส่
แต่ว่า
ชอบสัตว์ชอบสัตว์
น่ารักมากก็มี
เฮ้ยอันนี้อันนี้น่ารักใช่ใช่ยังไม่ได้ใส่
มีป้ายอยู่เลยอะมีป้ายอะเกดชอบเสือใช่ไหม
ก็เนี่ยเราขายเสือพ่นไฟเราก็ต้องใส่เสือให้ดูหน้าเกรงขามเนาะอันนี้เกดเป็นแบบเนี่ยชอบสัตว์มันก็เลยแบบ
ทำไมทำไมชุดเกดมีแต่ชุดอยู่เมืองนอก
เกดก็ใส่แขนยาวทุกวันนะปกติเจมินก็เห็นเกดมีวันเนี้ย
ใช่ ไม่เพราะว่านางเป็นคนกลัวแดด เดี๋ยวต้องมาถามเรื่อง skin เพราะดูผิวสิ
ใช
ไม่ไม่ได้กลัวแดดนะแต่ว่าขี้หนาว
่
อยากถ่ายให้ถ่ายห้องน้ำนิดนึงค่ะ มีระเบียบมาก
เกรดผิวดีมาก
แต่ว่าเกดอะเป็นคนดูแลจริงๆเหมือนกับเกดกลัวกลัวจะแบบแก่อะไรแบบนี้เพราะอายุเยอะแล้วใช่ป่ะจะสี่สิบอะเนาะเกดว่าเกดเป็นคนใช้ครีมเยอะ
อ่า
สกินแคร์นี่คือชอบมาตั้งแต่เด็กๆ หรือว่า
skin คือเกดอะแรดมาตั้งแต่เด็กเลยนะเพราะว่าเกดจำได้ว่าเกดกินพวก Evening Primrose Oil อะหรืออะไรที่บำรุงผิวอะมาตั้งแต่เด็กเลย
รัก มาตั้งแต่เด็ก อ่าเข้าใจเข้าใจ
ชิ้นไหนแนะนำไหมคะในนี้
เกดใช้ทุกอันเลยจริงๆแล้วอะแต่ว่าเกดใช้ concentrate เยอะเยอะแบบพอกอะอ๋อเกดใช้กันแดดชิเชโดอันนี้แต่เด็กๆแล้วค่ะ
รูทีนรูทีน ชั่วโมงหนึ่งอะเนี่ย อเนซ่
อ๋อ
ใช่
า
มีแบบจิ๋วด้วย
เอ๋ชอบ Creed นะน้ำหอมชอบ Creed
เกดชอบครีมเกดชอบครีมมากไม่วันนี้ยังไม่ได้ฉีดน้ำหอมพอดีเลยในเวลาฉีดต้องฉีดช็อกโกแลตด้วย
สีเฮ้ยสีจักรแลทีหนึ่งห้าฟุตอะ
ไม่แล้วต้องฉีดเต้า
เกด เกด
ใช่ได้กลิ่นป่ะคือแรกๆมันแรงสักพักมันหอมเป็น
เอ้ยหอม
หอมมาก
coconut หอมป่ะ
หอม
หอมหอมหอม
หอมหอมกลิ่น
เฮ้ย เฮ้ยชอบอ่ะ
มันจะฉุน
สไปซ์ขึ้นให้
Virgin
เฮ้ย
หนัก
Island
อันนี้ดีมาก
ๆ
Water
แล้วเวลาไปเดทกับใครนะใช่ป่ะเราก็ต้องฉีดใช่ป่ะเผื่อเขาเข้ามาใกล้ๆเราหรือเราเข้าไปใกล้ๆเขา
เกดแต่ว่าจิวเวลรี่อ่ะ มุกเธอโดนอันเนี้ย
มันจะขุ่นนะ
มุกมันจะเปลี่ยนสีนะ
เอาเหรอ
but I think this is fake one
โอ้ no แต่ว่าอันเนี้ยเจ๊มีก็ใช้นี้ใช่ป่ะ
ไม่มีใช้นี้
แต่อันนี้กลิ่นมันแมนๆนิดนึงนะไม่แต่ว่า Creed อะมันดีตรงที่มันติดเว้ยมันแล้วเวลาเราไปไหนคนได้กลิ่นเลย
โอ้ยกลิ่นนี้เหมือนกลิ่นผู้ชายเลยก็เดินเฮ้ยถ้าผู้ชายฉีดกลิ่นนี้เดินตามนะพูดเลย
ชอบป่ะ
เนาะแต่ผู้ชายต้องรวยนะถึงซื้อคลีได้
กลิ่นแมน เกดจะต้องทาแผลที่จักรแลที่เกดผ่านมอยากเปิดให้ดูเลยนะจริงๆ
โอ้โอ้บ็อกเกอร์บ็อกเกอร์
เฮ้ยอยากได้ใบนี้เก๋เก๋วันหลังถ้าไม่เอาอะไรก็ส่งให้เจ๊ได้ปะเฮ้ยเก๋เก๋เก๋อยากได้ใบนี้มากจริงๆไอคอนจริงเหรอ
เออใช่ อ๋อนี่ไง
ไอคอน
ไอคอนจริง
อาเซ
เพิ่งได้ไอคอนไปเองเดือนที่แล้วเองอะ
ฉันไอคอนเล่นๆ เฮ้ยแบบมันเหมาะกับชุดฉันมากเลยอะพูดเลยอะ
ปิกนิก
กระเป๋าน่ารัก
เกดเป็นคนที่ใช้ได้ทุกอย่างเลยหมายความว่าเกดเป็นคนใช้ได้แบบทุกแนวเลยแต่เกดขอ
แล้วนางก็ชอบเป้
proudly present เกดเป็นคนชอบ thombrowne มากมันชื่อเฮกเตอร์
ทุกตัวชื่อเฮกเตอร์เหรอ
ใช่ทุกมันเป็นหมาใช่เฮกเตอร์ใช่เกดมีปลาปลาวาน้ใช่ไหม
รุ่นเหรอเป็นรุ่น โอ ยไปรักศาสตร์
โอ้ยตาย
โอ้ my god
เพนกวิน
น่ารักอ่ะถามหน่อย
เกดคือเกดก็ไม่รู้จะได้ใช้ป่ะแต่ถ้าเจอพวกนี้เป็นสัตว์เกดซื้อไว้เก็บไว้ก่อนแต่เกดเป็นคนชอบใช้จริงๆอ่ะจริงๆเกดชอบใช้โกยาที่สุดนะ
โกยาก็ใช่ ใช่
อืมอืม
เพราะมันเบารู้สึกป่ะแล้วมันใช้ยังไงก็ไม่พัง
ใช่
อืม
ตลอด
มันใช้สบายอะไรอย่างเงี้ยเออก็ช่วงนี้จริงๆใช้เป้บ่อย
ใช่แต่เกดชอบใช้เป้บ่อยจริงๆอะ
ใช่เกดเป็นคนชอบสะพายเป้
วิธีวางกระเป๋าเกดเป็นวิธีที่ถูกที่ถูกต้องนะ
กระเป๋าจิ้มลิ้มมากเลยอ่ะ
ก็เปิดตู้เพราะว่าให้มันมีอากาศ
โอ้ยพูดแล้วต้องมาทำบ้างแล้ว
อ๋อ
โอเค
อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่บ้านมีอีกประมาณสิบตู้ เมื่อกี้มุมนั้นมันมืดมากก็เลยให้เกดช่วยหยิบคอลเลกชันที่เกดชอบมาไว้ตรงนี้ตอนนี้ก็คือ
ใบโปรดใช่ป่ะ
คอลเลกชันของเกดทั้งหมดค่ะ
ก็เป็นบางส่วนที่เป็นใบโปรดสิ่งที่เกดจะต้องติดตัวไปเสมอคือหมา
ก็คือหมา น้องเฮกเตอร์
เนี่ยดูสีน้องเฮกเตอร์น่ารัก
น่ารักมากเฮกเตอร์เนี่ยอยากจะรู้มันมีมากกว่าสองสีนี้ไหมอะ
มีมากกว่าสีนี้มันมีลายสก๊อตมีหลายสีมาสีแดงมีหลายสี
เหมือนเคยเห็นสีส้มมะ
ก็คือสะพายเป็นอย่างนี้สะพายข้าง
เป็น เป็นหมาของ
ใช่สะพายได้
อย่างนี้
ทอมบราวน์
หมดเลยหมดเลย
น่ารักอะ
โอ้แต่ว่าใบเนี้ยเกดไม่ได้หยิบนะหมิงหยิบ
มันคิ้ว ใบนี้บอกไปแล้วว่าเกดเบิร์ดเจ๊ก็ขอถอยชอบมากอันนี้คือ Hermes Picnic นะคะน่าจะมีแบบไม่กี่ใบในประเทศไทยอะแต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นของเราละ แล้วก็หมวกหมวกหมวก
อ่ะแล้ว หมวก
เกดเป็นคนแบบใส่หมวกทุกวันอะเวลาเห็นหมวกอะไรเงี้ยก็จะซื้อหมวกเก็บไว้
ใบนี้น่ารักสุดแต่ว่าไม่กล้าสวมเพราะว่า
ถูกแล้วนะ
อ้าวไปเดี๋ยวเกดจะส่งซัก
เมื่อกี้ฟังประโยคแรกนึกว่าให้ no เดี๋ยวส่งซัก
เกดใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยอะซื้อทุกอย่างซื้อทุกยี่ห้อเลย
หมายถึงว่าใส่ทุกทรงเลย
ใส่ได้ทุกซักเลยว่าบางทีไม่สระผมไม่อะไรใช่ปะก็แบบใส่หมวกออกกำลังกาย
ซื้ออะไร แต่ว่าแต่ว่าวันนี้เจ๊สระผมนะอันนี้ไม่ต้องไปสระได้
ไหนๆกระเป๋าใบนี้อยู่ข้างหน้าเราอะอยากเปิดกระเป๋าเกดได้ปะ
ใช่ เป็นคนพกอะไร
ว่าเกดพกอะไรบ้างวันวันหนึ่ง
ใช่เป็นคนพกอะไรใน
โอเค
ในยุคในยุคโควิดอ่ะในยุคโควิด
พกอย่างแรก
อ่ะหยิบทีละอย่างหยิบทีละอัย่างโทรศัพท์ทำไม
โทรศ พท์
เห็นไหมว่าแล้วเนี่ยมีสอง
ต้องมีสองเครื่อง
โอ้ยมันต้อง
เครื่องเบอร์นี้เป็นเบอร์มงคล
ไม่เบอร์มงคลทั้งสองเบอร์แหละแต่ว่าใช้เรื่องงานคนละร้านกัน
แล้วก็ส่งเอามือไม่ใช่เดาไม่ใช่เดา
อันนี้ยายายาเลยนะ
ยาหอม
ยาหอม
ต้องยาหอมต้องกลิ่นสมุนไพรด้วยนะ
แล้วเกดจะต้องเป็นคนปากแดงแต่ว่าช่วงนี้พัฒนาขึ้นจากอะไรนะ
สมัยก่อนชอบบานิบานิลา
นิลาโค
เออ
ไม่ใช่ไอโอเป้
บ้ายุคนั้นอะบานิลาโก
อ๋ออ๋อแกจะเปลี่ยนจากมาเป็นไอโอเป้
เออเฮ้ยแต่คนใช้นี้เยอะ
เออโอ้แดงอยู่นะ
อะ
แต่พอทาแล้วจะเข้าเนาะ
อันนี้เหรออันนี้อันนี้ใช่ของดีออปะ
ดีออ
ชอบอันนี้
ไม่จริงๆต้องบอกนะทำไมรู้ว่าเกดเป็นคนใช้ลิปยี่ห้ออะไรก็ได้ในเซเว่นก็ได้ใช้ได้ตั้งแต่มิสทีนอะไรได้ทุก
สีจัน เออ
ขอให้แดง
อันเลยใช่ขอให้แบบแดงและเลือด
คืออามีแค่นี้แล้วก็รูปเนี่ยอยากจะรู้ว่าใครถ่ายให้แล้วก็ใช้อะไรถ่าย
แอปใช้เป็นพิเศษ
ปกติรูปอ่ะให้คนรอบตัวถ่ายเลยเนี่ยน้องมะตูมก็ถ่ายใครก็ถ่ายคนที่อยู่รอบตัวเกดถ่ายให้หมดแต่ว่ากว่าจะใช้ได้รูปหนึ่งถ่ายไปก่อนสองร้อยยี่สิบรูปอย่างเงี้ย
ถ่ายเก่ง อ่า รูปอันนี้คืออะไรเนี่ย
ใส่มาส
เนี่ยแมสดรอปไง
อ๋อแมสดรอปฉัน
รู้สึกว่ากูใกล้จะเป็นลม กูเมากลิ่น
แต่งรูปปะ
เอาจริงๆป้าใช้แต่งรูปไม่เป็นนะได้ได้ได้แต่พวกอะไรพุดดี้ทำสีได้แต่แต่งรูปไม่เป็น
แอปอะ อ่า อ่ะร้อยยี่สิบรูปอ่ะลงหนึ่งรูปที่เหลือลบไหม
ไม่รู้ก็เนี่ยโทรศัพท์เต็มอยู่นี่กำลังจะซื้อ
ไม่น่าล่ะนางใช้แมมสองอันนี่ไง
เนี่ยจริงๆใช้โทรศัพท์สามเครื่องวางอยู่ตรงนั้นอีกเครื่องหนึ่ง
เราอยากรู้ว่าเบอร์เบอร์เนี้ยมีการเช็คไหมเช่นแบบสามเดือนเช็คทีว่าเบอร์นี้ยังดีกับเราอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช้วิธีเดียวกัน ซื้อไปเรื่อยๆ
ไม่ต้องเช็คค่ะเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันดีเรามีความมั่นใจก็เก็บเป็นคนดูเบอร์ของเกดเองดูเอง
อยากให้เบอร์เกดดูอ่ะ
ศึกษาศึกษาศึกษา
ลงท้ายด้วยหกสี่หนึ่งห้า
ดีนะวันนี้
แต่ไม่มีผู้ชาย
มันไม่ได้แบบช่วยเรื่องผู้ชายอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดอยากจะมีเสน่ห์ต้องใช้สามหกเกดเคยใช้ศูนย์เก้าศูนย์เก้าสามหกสามหกสามหกโอ้โหแม่งแบบพูดจริงป่ะโดนลุมแบบไม่ไม่ไม่ดีเลยอะเยอะเยอะไปต้องเปลี่ยนเปลี่ยนละเปลี่ยนเบอร์เออพี่เมย์มีของกินแล้วเหรอมาให้กินหน่อยเลยไหม
เอา โอ้ ย ใช่ อันนี้นะ after you นะจ๊ะข้างในเป็นครัวซองแช่แข็ง
เอากินเลยไหม
frozen มาจากปารีส
แล้วเราต้องออกมาไหมเหรอ
เอาจริงนะ อ่ะครัวซองอันเนี้ยใช้เวลาอบสิบห้าทีสุดสิบห้าที
โอ้ น่ารักอ่ะทำไมมันน่ารักขนาดนี้
อัน อันเนี้ยอันเนี้ยจริงๆอ่ะคือ import ทุกอย่างมาจากฝรั่งเศสสิ่งที่คุณจะได้กินต่อไปนะคะคุณจะได้กินมิก้าเป็นแมลง
แล้วก็มีขนมอีกขนมปังกระเทียม
เฮ้ยชอบกินขนมปังกระเทียมมาก
อันนี้อันนี้คือ cafe มิก้าแต่วันนี้เราทานน้ำจากร้านเก็บอยู่แล้วเราก็ขนม
อยากกินแล้วเจ๊มิงไปจัดใส่จานมาเอาเอาสั่นกระดิ่งสั่นกระดิ่งเลย
โอเค สั่งกระดิ่งดิ
อร่อยมาก
อธิบายคอนเทนต์ให้ดูดิ
อันเนี้ยไม่มีคำบรรยายมันอร่อยพูดไม่ถูกว่ามันเป็นยัง
ไม่ clotted cream เนี่ย
ไงไม่แต่ต้องลองกินนะมันอร่อยมากจริง
clotted cream เนี่ยมาจากอังกฤษจริงๆมาจากทางตอนใต้ของอังกฤษ
แต่รู้ว่ารู้ว่ามันเป็นของที่ดีมากๆ
ใช่ เกเกตขอขอให้เราขอบคุณนิดนึงนะก่อนกินต่อ
เออเออ
ขอขอบคุณแขกรับเชิญนะคะ วันนี้ส่วน อี พี หน้าจะไปเจอใครต้องรอดู อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กด
ช่อง Tart and Tan นะคะ